What's your vision?
สวัสดีค่ะ เจอกับอาลีเนาะค่ะเนาะ ช่องอาลีคนภูพานเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อาลีพามากินนี่ค่ะ กะเพราหมูตุ๋นเนาะค่ะ อาลีเพิ่มเป็นตีนไก่ใส่พร้อมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่ะ นี่เป็นปลาดุกค่ะ เจ้าของหอเพิ่นเอากับข้าวมาให้กินค่ะ เขาเรียกอะไรนะมิวโล้นเหรอ ฮะ ป้าแหม่มเราเอาอะไรมาให้หมูโล้นเหรอ
ไม่รู้ว่าเรียกหลนหรือเรียงเรียกแกงก็ไม่รู้อะ
อืม อร่อยอยู่ค่ะ เพิ่นเอิ้นหยังคะอาลีก็ลืมแล้ว ใส่ปลาร้านะคะ ปลาดุกอะ เพิ่นเอิ้นหยังโล้นเหรอ กินกะเพราอะ คอไก่อะ กินหยังบ่แซ่บคือส้มตำดอกค่ะ แต่ว่าอาลีพักก่อนค่ะ วันสองวันนะคะ กระเพาะมันแสบอะ ก็พักแล้วมันก็โอเคขึ้นเนาะค่ะเนาะ เพราะตอนเป็นวัยรุ่นนี่ มักกินเผ็ดค่ะ สั่งส้มตำเพิ่นก็เผ็ดเผ็ด มันสะสมนานนะคะ อายุเยอะมาแล้วมัน เฮ็ดให้กระเพาะเรา บาง เพราะว่าลีกินเผ็ดมาแต่ตอนเป็นวัยรุ่น มันบ่เผ็ดจั่งใดค่ะ แม่เลาปรุงพริกให้เนาะค่ะเนาะ พริกเอ บักพริกขี้หนูนะคือบักพริกให้ค่ะ เฮ็ดอิหยังก็เผ็ดค่ะ กินมาแต่ยังน้อย บางทีเราบ่ได้กินข้าวพร้อมเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกะเฮ็ดงานเฮ็ดหยังซี้ น้ำย่อยมันย่อยในกระเพาะเรา มันก็มีส่วนอยู่ค่ะน้ำย่อยอะ มันเฮ็ดให้กระเพาะเราบาง ดังนั้นบ่ต้องอดหรอกค่ะ อดข้าวอดน้ำอะ กินไปเลยค่ะ คันย้านอ้วนจั่งซี้ก็ เราก็หลีกเลี่ยงไอ้ของมันเอาค่ะ กะเพรา แซ่บอยู่กะเพรา หอม กะเพราบ้าน เพิ่นเอิ้นจั่งใดเนาะ อั่น โหลนปลาร้าหรือว่าอะไรวะ ป้าแหม่มเราเอาปลาดุกตัวน้อยมิว
อืม
มันพอดีกิน ถ้าปลาดุกตัวใหญ่มันบ่เข้ากันเนาะเขาว่า ปลาดุกนาแซ่บกว่าปลาดุกเลี้ยง น้องมิวเพิ่นบ่กินอะไรก็เลยกินแทน มันก็จะออกกลิ่นปลาร้านะคะ ปวดขาค่ะ สองสามมื้อมาเนี่ย จักเป็นหยัง รู้สึกว่าปวด นั่งนานเปล่าบ่รู้ นะ ตุนเพิ่น ไก่กระตุนหมูกระตุน อร่อยเลยค่ะเมนูนี้ กะเพราหมูตุ๋น ขอใส่มือหน่อยค่ะเนาะ ค่ะ คักอยู่ค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับซุมเมื่อยซุมอ้ายนะคะเนาะ ซุมน้องซุมหนุ่ม หนาเป็นสิวว่าหนาเป็นฝ้า เกิดจากสารสเตียรอยด์นะที่เราใส่ครีมมานะ ใส่ว่านหางจระเข้ดีเลยค่ะ มันจะขับ ขับสาร สารเคมีออกจากหน้าเฮาค่ะ ว่านหางจระเข้มันดีในเซเว่นก็มีขายด้วยค่ะ ที่ว่า เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะ ลองซื้อมาใส่เบิ่งค่ะ หน้าผู้ใดหน้าเป็น เขาเรียกอะไร ผดผื่นนะ เป็นผื่นนะคะ ผื่นสิวนะ ผดผื่นเป็นตุ่มนิดหน่อยอ่ะ หน้าบ่เรียบ เวลาแต่งหน้าแล้วมันจะเป็น มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็น เป็นหุบเขาเล็กๆน้อยๆนะคะเนาะ พวกที่มีสิวเสี้ยนหลายๆอ่ะ แล้วจมูก เป็นหยาๆค่ะ ลองเอาสูตรอลีไปใส่ลองเบิ่ง อลีว่าใส่ดีเด้ พวกที่หน้า แดดเผาหน้าเผาหยังสิค่ะ ดำๆออกดำๆกันๆ ใส่ของอลีค่ะเนี่ย ครีมกันแดดเนาะค่ะเนาะ เวลาเราสิออกไปข้างนอก หรือว่าจะไปทำงานแต่งหน้าก่อนค่ะ เอานี่ลองลองหน้าก่อน ค่อยมาแต่งหน้าเนาะค่ะเนาะ ลองพื้นก่อน ถ้าซื้อประมาณสิบหลอด อาลีแถมทองหนึ่งวง ศูนย์จุดสี่ กรัมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
มีน้อยเดียว
เดี๋ยวนี้ มีแค่เหลือนี่หน่อยนึงค่ะ เพราะว่าตัวแทนมันมาเปิดบินเอาแหวนไปนะคะไง ผู้ใดสนใจเนาะค่ะ ทองนี่ หนักประมาณ ศูนย์จุดสี่ กรัมเนาะค่ะเนาะ เปิด บินหรือว่า
เป็นสิบหลอด
สิเอา สิเอาไปใส่เนาะค่ะ สิบหลอด แถมแหวนวงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับพี่น้อง สำหรับผู้หญิงแบบว่าซุมเอ้ยซุมอ้ายเนาะค่ะเนาะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมักการแต่งหน้าแต่งตาเนาะค่ะ หรือว่า เอ่อ จะออกไปข้างนอกกันแดดเนาะค่ะเนาะ ซอยได้ค่ะ กันแสง ยู วี ได้ เพราะว่าแดดอยู่ประเทศไทยมันร้อนเนาะค่ะเนาะ ร้อนหลาย แต่ก่อนแต่รุ่นเฮายังน้อยมันก็บ่ค่อยแดดร้อนปานใด เพราะว่า เขาเรียกอะไรนะ ใน ในโลกเฮาอะ กระจกเฮาอะ มันบางลงบางลง แล้วมันก็เลยแบบแดดมันก็เลยแบบแรงขึ้นเนาะค่ะเนาะ เราก็ต้องกันแดดไว้ก่อนนะคะเนี่ยค่ะ หลอดหนึ่งก็นั่นอยู่เด้ค่ะ ใช้ได้ดนอยู่ได้หลอดหนึ่งสำหรับผู้หญิงเนาะค่ะ หรือว่าหน้าซุมเอ้ยซุมอ้ายเนาะค่ะเนาะ เป็นสิว เป็นฝ้า ตรงผงแก้มมันสีดำ จากการแดดเผาเนาะค่ะเนาะ หน้าหมอกหน้ามันหรือว่าสิวเซียนสิวหยังเสีย อลีสิแนะนำ เอ่อ ผงเผือกเนาะค่ะเนาะ อลีขายอยู่ผงเผือก อยู่ใส่นอนน้องมิวผงเผือกนะคะ เป็นกล่องแบบนี้ผงเผือกเนาะค่ะเนาะ สำหรับพี่น้อง อ่า ใส่ตัวไหนมาแบบว่า บ่ถูกเนาะค่ะเนาะ อลีก็แนะนำตัวนี้ มันจะมีส่วนผสม คือบ่แพ้ง่ายเลยค่ะนี่ ต่อหน้าเฮานะ บ่แพ้ง่าย เพราะว่าใส่เละใส่กับเจลว่านหางจระเข้น่ะ เพราะว่าเจลว่านหางจระเข้มันจะซอย ดูดดูดซึมสารเคมีที่เราใส่อ่านานๆไปนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวง่ายเป็นฝ้านะคะเป็นกระ เอ่อแดดเผาหน้าเฮาเวลาเฮาออกไปข้างนอก ตัวนี้ค่ะอาลีจะใส่ตัวนี้อ่าผสมกับเจวันหางจระเข้ แต่ก่อนหน้าอาลีมันจะเป็นฝ้าหลายนะคะ ถ้าผู้ใดอยากรู้หรือว่าเพิ่มเติมอีหยังจังซี่เนาะค่ะเนาะอยากรู้แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเสียไปส่องหน้าเฟซอาลีแต่ก่อนหน้าอาลีจะเป็นสิวไปเบิ่งไปเบิ่งรูปในเฟซอาลีเลยหน้าอาลีจะเป็นสิวนะคะเป็นสิวเป็นฝ้านะคะเนาะ อ่าทุกวันนี้อันนี้อาลีใช้กล้อง iPhone เนาะค่ะเนาะเพราะว่ากล้อง iPhone เนี่ย อันดับหนึ่งเลยคือจะชัดเนาะค่ะจะชัดกว่าเอ่อ Android เนาะค่ะเนาะ นะคะหน้าอาลีให้เบิ่งเลยค่ะแก้มเนี่ยก็บ่มีสิวเห็นบ่ นี่ค่ะ ชัดเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนนี่คือมันบ่มีความมั่นใจเนาะค่ะ <laughs> ตอนนั้นบ่มีความมั่นใจอีหยังเลยคือสิออกไปข้างนอกจังซี่ก็ ไผเบิ่งหน้าเฮาเฮาก็คิดระแวงแล้วว่าเฮ้ย มึงเบิ่งหยังว่าเบิ่งสิวแบบคือมันมันบ่มีความมั่นใจ เบิ่งหน้าเฮาแล้วแบบเฮ้ยอีนี่มันขี้ร้ายอีหยังคือเฮาคิดไปเองเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาบ่มีความมั่นใจในตัวของเฮาแต่ถ้าเฮาหน้าเกลี้ยงหน้าใหม่จังซี้เออมองไปไสคนก็มองจังซี่ก็เฮ้ยเฮามีความมั่นใจว่าเฮ้ยหน้าเฮาสดใสนะ <laughs> หน้าเฮาบ่ดูดีขึ้นจังซี่นะคะเนาะลองใช้เบิ่งค่ะถ้าว่าอยากได้ข้อมูลจากอาลีก็ทักอ่าทักมาหาอาลีได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าอาลีจะใช้ประจำคืออ่าเป็นแคปซูลเนาะค่ะเนาะแบบเนี้ย นะคะ เป็นแคปซูลมันจะเป็นผงค่ะอยู่อยู่ข้างในเป็นผงอ่า อัลฟาเนาะค่ะบูตีนใช่ไหม
อัลฟ่าอาร์บูติน
นี่ค่ะจะเป็นถ้วยแบบนี้อาลีจะใช้ อาลีจะใช้สองสองข้างเนาะค่ะเนาะ ถ้วยหนึ่งอาลีจะใช้เป็นแบบครึ่งเนาะค่ะเป็นสองข้างเนาะค่ะมันใช้เป็นครึ่งครึ่งหนึ่ง แล้วก็มาผสมกับไอ้ว่านหางจระเข้อาลีใช้ประจำนะคะ ว่านหางจระเข้ แล้วก็มาถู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 ผสมผสมผสมให้มันละเอียดแล้วมาทาหน้าเขาก็จะเริ่มใสเนาะค่ะเนาะเริ่มใส ขึ้นเนาะค่ะแล้วก็สิวอยู่ตรงแก้มเนี่ยค่ะเนี่ย มันก็จะเริ่มลดลงเนาะค่ะเนาะเนี่ย บ่มีแล้วค่ะสิวอลีหน้าบ่เป็นสิวค่ะ บ่บ่ค่อยเป็นสิวเลยว่ายังไงบ่ค่อยพี่น้องเห็นบ่ค่ะบ่ค่อยเห็นเป็นสิวเลยอลีเวลาอลีลงคลิปลงหยังเสีย หน้าใสขึ้นเนาะค่ะเนาะ ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะแบบอลีเอาแบบว่า สูตรเคล็ดลับดีๆเนาะค่ะมาให้พี่น้องได้ ฟังได้ เพื่อแบบ เปลี่ยนแปลงเพราะว่าพอหน้าแบบ อยากเปลี่ยนแปลงหน้าบางบางทีซุเอื้อยซุไม้หน้าเป็นสิวเป็นฝ้า แดดใหม่แดดยังฮอร์โมนฮอร์โมนฮอร์โมนนี่มันก็ต้องใช้ระยะเวลาแน่เนาะค่ะเนาะถ้าเป็นฝ้าเอ่อ ฮอร์โมนนะสิจะใช้เวลาแน่แต่ว่าถ้าเป็นฝ้าแบบพวกเป็นกาธรรมดาหรือว่ากาดอกกาแดดเสียเออตัวนี้อะค่ะพี่น้อง ใช่ดีค่ะผสมกับเจวาหางจระเข้เหมือนไอรีนี่ค่ะเนี่ยค่ะฝ้ามันจะลดจางลงจางลง ค่ะนี่ก็จบคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าพี่น้องสนใจก็ เอาข้อมูลอลีไปใช้ได้นะคะหรือแบบอยากรักษาจริงๆก็ทักอาลีมาปรึกษาฟรีเนาะค่ะเนาะอาลีก็ลาละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ